สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกิกกี้จะพาทุกคนมาดูเสน่ห์จันแดงโบราณค่ะ วันนี้นะคะมีเพื่อนๆทักหากิกกี้ว่าอยากจะได้เสน่ห์จันแดงโบราณค่ะและเสน่ห์จันแดงโบราณที่บ้านกิกกี้นะคะก็ถือว่าเป็นไฮไลท์แล้วก็เป็นจุดสำคัญที่กิกกี้ได้มีการดูแลแล้วก็เอาใจใส่อย่างดีเลยนะคะสำหรับเสน่ห์จันแดงโบราณค่ะที่บ้านของกิกกี้มีสองชนิดนะคะชนิดแรกก็คือเสน่ห์จันแดงโบราณแบบดั้งเดิมค่ะนี่คือแบบดั้งเดิมนะคะทุกคนถ้าแบบดั้งเดิมเนี่ยนะคะก็จะมีลักษณะฟอร์มต้นเนี่ยนะคะก็ค่อนข้างที่จะใบใหญ่ใบโตมโหฬารแบบนี้นะคะบริเวณก้านนะคะก็จะไม่แดงทั้งหมดนะคะซึ่งเราจะสังเกตว่าใบก้านนะคะก็จะมีความสวยงามที่โดดเด่นนะคะนี่คือเสน่ห์จันแดงโบราณแบบดั้งเดิมนะคะที่เราพร้อมจะจำหน่ายให้กับเพื่อนๆในราคากระถางนี้นะคะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะต้นนี้สามารถเอาไปปลูกเป็นต้นตั้งแม่ได้เลยนะคะเพราะว่าด้วยอายุแล้วก็ ด้วยฟอร์มที่สวยงามใบค่อนข้างที่จะใหญ่โตสมบูรณ์มากๆเลยค่ะเสน่ห์จันแดงโบราณต้นนี้ที่เพื่อนของเรานะคะซึ่งอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีทักถามหาแล้วก็อยากจะได้ไปปลูกที่บ้านค่ะส่วนต้นนี้นะคะก็เป็นเสน่ห์จันแดงโบราณตะการพืชผลค่ะกิกกี้ได้ต้นนี้นะคะมาจากอำเภอตะการพืชผลซึ่งเป็น อำเภอบ้านเกิดของกิกกี้เองค่ะกิกกี้เป็นคนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะแต่ว่ามาทำงานที่จังหวัดมหาสารคามค่ะตอนนี้ก็ดูแลเสน่ห์จันทร์ที่จังหวัดมหาสารคามค่ะส่วนต้นนี้นะคะก็เป็นเสน่ห์จันแดงโบราณสายพันธุ์ดั้งเดิมค่ะทุกคนดูจากก้านนะคะจะไม่แดงแบบจัดจ้านเหมือนกับเสน่ห์จันแดงโบราณตะการพืชผลนะคะนี่คือเสน่ห์จันแดงโบราณตะการพืชผลลักษณะก้านนะคะก็จะ สีค่อนข้างที่จะแดงมากกว่าเข้มมากกว่านะคะนี่คือดอกของเสน่ห์จันแดงโบราณนะคะลักษณะก็จะสวยงามแบบนี้ล่ะค่ะ ต้นนี้นะคะกิกกี้ตั้งใจจะทำเป็นต้นที่มีลักษณะฟอร์มแบบว่าใหญ่ๆใบโตๆนะคะ ไม่เน้นลูกดกค่ะทุกคนไม่เน้นลูกดกซึ่งแตกต่างจากต้นนี้นะคะต้นนี้ก็เป็นเสน่ห์จันแดงโบราณตะการพืชผลค่ะแต่ว่ากิกกี้ต้องการให้มีลูกจำนวนมากนะคะซึ่งเทคนิควิธีการนะคะก็ใช้การปลูกนะคะแบบที่กิกกี้เคยนำเสนอในคลิปที่ผ่านมานะคะซึ่งผลที่ได้เนี่ยนะคะก็ จะเห็นผลถึงความแตกต่างโดยเฉพาะต้นแม่นะคะ ถ้าเราตั้งใจจะทำเป็นต้นตั้งแม่เนี่ยต้นแม่ก็จะไม่ใหญ่โตมโหฬารนะคะ เพราะว่าต้องดูแลต้นลูกค่ะ แต่หากเราต้องการต้นใหญ่ฟอร์มใหญ่ใบใหญ่ ต้นสวยๆแบบนี้นะคะ เราก็จะไม่เน้นต้นลูก ดังนั้นเนี่ยการเจริญเติบโตนะคะ ก็จะมีความแตกต่างอย่างชัดเจนค่ะ ต้นก็จะใหญ่ใบก็จะโตแล้วก็จะสวยงามแบบนี้นะคะ นี่คือต้นที่เราตั้งใจจะทำให้เป็นต้นใหญ่ฟอร์มใหญ่กอใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ซึ่งแตกต่างจากต้นนี้เราเน้นต้นมีลูกดก ต้นฟอร์มกอก็จะไม่ใบใหญ่ ต้นก็จะไม่โตนะคะ ต้นแม่ก็จะต้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ แต่ว่าจะ มีการผลิตลูกให้กับเราจำนวนมากนะคะ นี่ก็เป็นอีกกลุ่มนะคะ ที่กิกกี้จะต้องส่งมอบให้กับเพื่อนๆที่สั่งจองเสน่ห์จันทร์นาคกลายค่ะ นี่คือเสน่ห์จันทร์นาคกลายนะคะ เป็นเสน่ห์จันทร์นาคบ้านค่ะทุกคน และต้นนี้ค่ะก็เตรียมพร้อมที่จะส่งให้กับเพื่อนๆนะคะ ซึ่งต้นนี้เป็นเสน่ห์จันทร์แดงโบราณค่ะ ก็มีความสวยงามที่แตกต่างกันนะคะ ขึ้นอยู่กับคนชอบค่ะทุกคน วันนี้นะคะกิกกี้ก็มาอัปเดตเสน่ห์จันทร์ที่บ้านนะคะ ซึ่งช่วงนี้ค่ะก็ต้องดูแลอย่างดีเลยค่ะ เพราะว่าเป็นฤดูฝนนะคะ ฝนตกทุกวันเลยค่ะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มองหาเสน่ห์จันแดงโบราณตะการพืชผล หรือแม้แต่เสน่ห์จันแดงสายพันธุ์ดั้งเดิมนะคะ ที่บ้านกิกกี้ก็พร้อมจะจำหน่ายให้กับเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าไฮไลท์ที่บ้านอย่างที่เล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะว่ากิกกี้มีเสน่ห์จันแดงโบราณที่มีลักษณะต้นที่สวยงามแล้วก็โดดเด่นใบใหญ่ใบสวยฟอร์มนี้เป็นฟอร์มที่สวยงามมากค่ะสำหรับเสน่ห์จันแดงโบราณบ้านกีกี้จังหวัดมหาสารคามค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ